เรามี 3 ตัวเลือกข้างหน้านี้นะคะ เราจะเลือกใบไหนเดี๋ยวมาฟังเหตุผลกันดีกว่าค่ะนะคะเบนก็มาพูดถึงกระเป๋า Chanel Coco นะคะ ทั้ง 3 สีก็อยู่ตรงหน้าแล้วในคอลเลกชันของ Chanel 21K นะคะ คือตัวเบนต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าอันนี้คือเป็น EP ตัวสุดท้ายนะคะของ Chanel 21K ในรุ่นของตัว Coco นะคะ กว่าที่เบนจะได้น้องกระเป๋าใบสุดท้ายก็คือใบสีชมพูที่อยู่ตรงหน้านะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเบนกลับมากับ EP ที่ 3 นะคะ EP สุดท้ายนะคะ ซึ่งเป็น EP ที่รวมในส่วนของ Chanel Coco ทั้ง 3 สีตรงหน้านี้นะคะ คือหลายคนอาจจะไปที่ช็อปแล้วอาจจะไม่ได้มีโอกาสที่จะได้เลือกนะคะ ว่ากระเป๋าใบไหนหรือสีไหนเป็นสีที่ใช่สำหรับเรานะคะ ตัวเบนก็มีความรู้สึกอย่างนั้นเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าตัว 3 สีมีความแตกต่างที่ไม่เหมือนกันอย่างที่ดู EP 1 แล้วก็ EP 2 นะคะ คือตรงหน้าเบนเนี่ยค่ะ คือกระเป๋าทั้งหมด 2 ไซส์นะคะ คือไซส์ใบเล็กจิ๋วเนี่ยนะคะ คือไซส์ 7.5 ซึ่งเป็นสีชมพูนะคะ ส่วน 2 ใบหลังคือไซส์ 9.5 ที่เป็น 2 ใบยอดนิยมนะคะวันนี้เบนก็จะมาบอกเหตุผลนะคะ ถ้าเพื่อนๆที่ติดตามอยู่นะคะ แล้วก็อยากที่จะมีกระเป๋าแบบนี้สัก1ใบ1ชิ้นนะคะ ควรที่จะเลือกสีไหนดี เดี๋ยวเรามาดูเหตุผลกันดีกว่านะคะ ว่าเหตุผลที่เบน เห็นกระเป๋าทั้ง 3 ใบนี้นะคะ ทั้ง 3 สีแล้วคิดเห็นอย่างไรในการเลือกนะคะ สมมุติว่าเราเนี่ยมาที่ช็อปนะคะ แล้วเรามีโอกาสได้เลือกแบบเบนนะคะ คือเบนจะบอกเลยว่า คือกระเป๋าทั้ง 3 สีให้ความรู้สึกที่ ดูจากในกล้องเนี่ยนะคะ ค่อนข้างที่จะเห็นว่าไม่ค่อยชัดนะ เพราะว่าทั้งหมดเนี่ยคือสีที่สวยที่สุด แต่เบนจะบอกเลยว่าถ้าคุณเห็นจากในกล้องตรงนี้นะคะ คุณจะเลือกกระเป๋าสีฟ้ากับสีชมพูตรงหน้านี้เป็นกระเป๋าที่คุณแบบชอบ แต่จริงๆแล้วคุณมองข้ามสีตัวสีม่วงนะคะ คือจริงๆคอลเลกชันนี้เบนจะบอกเลยว่าสีที่เป็นสีนิยมหรือเหมือนกับเป็นสีในคอลเลกชันที่โดดเด่นสีม่วง ซึ่งตัวเนี้ยนะคะ คือไม่ใช่กระเป๋าสีเทานะคะ คือกระเป๋าสีม่วง ซึ่งจริงๆถ้าใครนะคะที่มีโอกาสได้เห็นตัวจริงของน้องเขาถือว่าโชคดีมากค่ะ เพราะว่าตัวจริงของน้องเขานั้นมี สีชมพูเคลือบอยู่ ซึ่งกล้องเนี่ยนะคะไม่สามารถที่จะจับเห็นสีของเขาอย่างถูกต้อง ทุกคนที่ได้กระเป๋าอะค่ะ จะต้องเห็นตรงนี้นะคะ ด้วยตาของตัวเองว่าตัวกระเป๋าเนี่ยเป็นสีมีสีชมพูเคลือบอยู่นะคะ ส่วนใหญ่นะคะ คนจะมองข้ามสีนี้ สำหรับเบนเองเนี่ยนะคะ คือสีม่วงเนี่ย ถ้ามีโอกาสได้เลือกแค่1ใบนะคะ ที่จะเป็นใบที่เราอะรู้สึกว่าจะต้องใช้งานบ่อย แล้วก็จะต้องมีความ iridescent คือมีความเคลือบแบบลุ้งๆอยู่ในตัวนะคะ ตัวเบนเองเนี่ยจะเลือกสีม่วงนะคะ เป็นสีที่เก็บในส่วนของใบเดียวอะค่ะ แต่ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าคุณชอบแต่งตัวสีขาว สี earth tone หรือสีอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ สีที่ควรเลือกก็คือสีฟ้านะคะ เพราะว่าสีฟ้านี่นะคะเบนจะบอกว่าข้อดีของเขาอะคือเขาเป็นฟ้าเขาเป็นขาวเขาเป็นมุกอยู่ในตัวเดียวกัน ปกติที่เบนเคยรีวิวกระเป๋าสีขาวไปนะคะ ตัวสีขาวจะไม่มีความอมฟ้า แต่ตัวนี้คือดูลุ้ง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 ตลอดเวลาเลยอะคือ ไม่ว่าคุณจะถ่ายรูปเขามุมไหนนะคะ คุณจะได้ความรู้สึกว่ากระเป๋าเนี่ยมีความลุ้ง มีความ metallic มีความแบบ iridescent อยู่ในตัว คือสีฟ้าก็เลยเป็นสีหนึ่งนะคะ ที่เบนคิดว่า มันเป็นสีโทนกลางๆในการแต่งตัวค่ะ คือถ้าเราต้องการที่จะดูแบบ ไม่อายุมากอะก็ต้องเลือกสีฟ้า แต่ถ้าเราต้องการที่รู้สึกว่าใช้ไปได้เรื่อยๆ ใช้ได้ไปนานๆเบนจะเลือกม่วงนี้ค่ะ เพราะว่าตัวม่วงเนี่ยมันไม่ได้ดูเป็นแบบเป็นม่วงที่แบบเจิดจรัส คือมันจะเป็นม่วงอมเทาที่มีประกาย iridescent สีชมพูอย่างที่บอกไปนะคะ ส่วนน้องตรงข้างหน้านี้คือนางคือสีชมพู ซึ่งในใจนะคะ คือจากที่ถ่ายรูปมาเนี่ย คือไม่สามารถที่จะให้สีจริงกับน้องเขาได้เลย เพราะว่าสีน้องเขาจริงๆแล้วอ่ะ มันคือสีพีชซึ่งมีความ metallic มากๆ ใครเคยทาเล็บไหมคะ แล้วทาเล็บสีแบบออกแบบสีชมพู nude nude pink pink อะค่ะ เป็นว่าสีเขาให้ความรู้สึกแบบนั้นเหมือนยาทาเล็บเลยอะค่ะ คือถ้าให้เทียบนะความ iridescent ที่ดูแล้วแบบเป็น Chanel ดูแล้วแบบเฮ้ยอันนี้แบบเป็นกระเป๋าแบบ Chanel นะเบนอะ รู้สึกว่าสีม่วงเนี่ยจะให้แบบ feeling ของความคลาสสิกแบบนั้นค่ะ แต่ส่วนสีชมพูกับสีฟ้ามันจะดูค่อนข้างที่จะไปในทางสีใดสีหนึ่งคือฟ้ากับชมพูไงแต่ว่าม่วงเนี่ยมันเหมือนแบบมันมีม่วงเทามันมีความแบบเฮ้ยมันได้อยู่อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือเป็นการเลือกสีละกัน ซึ่งไม่รู้ว่าความคิดเห็นของเบนนะคะ ที่เห็นทั้ง3สีแล้วอะเพื่อนๆเนี่ยจะเห็นเหมือนกันหรือเปล่านะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งละกัน ในส่วนของกระเป๋าอะค่ะ ก็โคโค่เนี่ยมันมีทั้งหมด2ไซส์ ซึ่งเบนน่าจะเปรียบเทียบให้เพื่อนๆนะคะ ได้เห็นกันว่าจริงๆเราควรที่จะซื้อไซส์ไหนเบนอยากจะบอกว่าถ้าเรามีโอกาสได้เลือกแค่ไซส์เดียวอะค่ะ ไซส์ 9.5 เนี่ยถือว่าเป็นไซส์ที่ น่าจะใช้งานได้จริงมากกว่า ส่วน 7.5 นั้นไม่ใช่ใส่ของไม่ได้ค่ะ แต่ใส่ของได้น้อย คือเราจะมองว่าใส่ของไม่ได้ คือถ้าของเราเยอะเกินไปเนี่ย กระเป๋าพวกนี้ก็ไม่ได้เหมาะอยู่แล้วค่ะ ต้องซื้อกระเป๋าใบใหญ่ เพราะว่าด้วยทรงของ Chanel Coco นะคะ อย่างที่เบนเคยบอกอะว่าตัวกระเป๋าอะมันไม่ได้เป็นทรงแบบ 9.5 ที่เป็น 9.5 แบบว่าไม่ได้เย็บข้างในอะค่ะ ดูตัวกระเป๋าเนี่ยมันคือ 9.5 ที่เย็บเข้าไปข้างใน ซึ่งมันจะกินแบบ ความรู้สึกของตัวหนังอะเข้าไปอะซึ่งมันจะกินพื้นที่เหมือนกัน และยิ่ง 7.5 นะคะ ถ้าดูจากรูปก็คือแบบเล็กมาก ซึ่งไม่ได้ตัวใหญ่ไง คือ 7.5 มันก็ไม่ได้8นะ มันก็จะประมาณ 7 นิ้วแหละ แต่ทรงมันดูกระปุกกระปิกมากอะค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะ เดี๋ยวเบนจะเทียบให้ดู นี่ค่ะ คือไซส์เขาจะเป็นแบบนี้เลย คือตัวกระเป๋าอะมันก็จะประมาณนี้ ถ้าใครที่แบบรู้สึกว่า เฮ้ย ตัดสินใจไม่ถูก เดี๋ยวเบนจะลองสะพาย 7.5 ให้ดูแล้วกันนะคะ กับ 9.5 ว่า เฮ้ย คุณจะรู้สึกให้ความรู้สึกแตกต่างกันยังไง อันนี้นะคะคือการสะพายแบบไซส์ 7.5 นะคะ มันก็จะดูเล็กแบบนี้นะ แล้วถ้าเราสะพายกระเป๋าตัวไซส์ 9.5 นะคะ cross body เหมือนกัน คือถ้าคนไหนนะคะที่รู้สึกว่าตัวเองชอบการ cross body นะคะ การ cross body ก็คือว่าเบนคิดว่าตัว 7.5 เนี่ยเหมาะจะ cross body มากกว่า แต่ตัว 9.5 เวลา cross body แล้วจะอยู่บริเวณตรงนี้นะคะ ซึ่งเป็นความแตกต่างที่เห็นได้ชัดเลยในเรื่องของสายโซ่ เพราะเหมือนกับคือไซส์ 9.5 ค่ะ เขาเหมือนทำมาให้เราแบบสะพายข้างแบบนี้ เขาไม่ได้ทำมาให้เราแบบ cross body เนาะ อันนี้ก็คือความแตกต่าง ส่วนไซส์เนี้ยถ้าเวลาทำแบบนี้เหมือนกับ 9.5 เนี่ยมันจะยาวไปมากกว่ากันเลยเห็นไหมคะ คือด้วยตัวโซ่ของเขาเนี่ย คือตัวตรงนี้มันแบบ มันยาวกว่า 7.5 มันเอามาเพื่อ cross body เลยสำหรับเบนเบนก็เลยรู้สึกว่าถ้าเบนน่ะเลือกสำหรับเบนเบนก็เลยบอกว่าคือเบนเลือก 7.5 เนี่ยเพราะว่าหนึ่งอ่ะจริงๆเรารู้อยู่แล้วว่าไซส์อ่ะของเขาอะค่ะ ไม่สามารถที่จะใส่อะไรได้มากมากมากอะนะ คือคำจำกัดการเขา คือไม่สามารถที่จะใส่อะไรได้มาก แต่ว่าด้วยความสีของเขาว่าเป็นสีชมพูแบบนี้ การที่เราซื้อไซส์แบบใหญ่เกินไปอ่ะเบนดูว่ามันแบบมันดูเยอะเกินไป แต่ถ้าแบบมาอยู่ในรูปแบบของใบที่เล็กลงเนี่ยคือสีชมพูมันก็เลยดูตอบโจทย์ แต่ถ้าบางคนนะคะเขาก็มีความรู้สึกว่าการซื้อโคโค่เนี่ยมันดูแบบดูแก่ การซื้อโคโค่เนี่ย การซื้อไซส์ 9.5 เนี่ยมันดูแล้วมันดูแบบไม่ดูสูงวัย ก็คือส่วนใหญ่เขาก็จะมาซื้อ 7.5 นะคะ และราคา 7.5 ตอนนี้มันก็คือถือว่ามันไม่ได้แรงมาก คือไม่ได้บวกอะไรไปเยอะ มันก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการ เก็บสะสมกระเป๋าเนาะในคอลเลกชันนี้แล้วก็เป็นกระเป๋าที่ดูเหมือนว่าราคาเนี่ยก็จะพุ่งต่อไปข้างหน้านี้แล้วกันนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ